ดีนะคะ สินค้าตัวนี้คือสินค้าตัวที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะกาแฟเอนดูรานะคะเอนดูราตัวนี้หนึ่งกล่องนะคะพี่น้องคะมีแบบนี้สี่ซองนะคะช่วยในเรื่องสุขภาพของท่านไม่ว่าท่านหญิงหรือท่านชายมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อย่างท่านชายนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องนะคะน้องชายท่านไม่ยอมตื่นนกเขาท่านไม่ยอมขันหรือว่าเอ่อองคชาตท่านเป็นอะไรอ่ะเป็นมะเขือเผามะเขือมะเขือลนไปแล้วนะคะพี่น้องคะอ่อนปวกเปียกหรือว่าจะเป็นการที่ไม่อึดไม่ทนไม่แข็งตัวหรือว่าแข็งตัวแล้วอาจจะมีการอ่อนตัวเร็วเกินไปทำให้คู่นอนของท่านนะคะไม่สามารถไปถึงวิมานชั้นเจ็ดกับท่านได้นะคะเออก็อาจจะทำให้เกิดนะคะอารมณ์ค้างพออารมณ์ค้างก็เกิดมีการมีปากมีเสียงกันในอาในคู่ของท่านได้นะคะก็เกิดอาการปากเอ่อก็เรียกว่าอะไรอะปากเสียงกันทุกวันก็นะคะก็เบื่อนะคะก็เบื่อก็เบื่อที่จะทนพอเบื่อที่จะทนปุ๊บมันก็ผ่านไปถึงการหย่าร้างนะคะการหย่าร้างลูกก็ขาดพ่อพ่อก็ขาดลูกแม่ก็ขาดขาดลูกนะคะก็นะคะก็เป็นปัญหาของสังคมเลยทีเดียวนะคะหากท่านมีปัญหานะคะไม่ว่าปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพของท่านท่านสามารถที่จะใช้ตัวกาแฟยูราตัวนี้นะคะดูแลเรื่องสุขภาพของท่านด้วยได้ด้วยนะคะหรือว่าท่านไหนที่มีนะคะอสุจิของท่านนะคะไม่แข็งแรงมีเอ่อมีมีลูกไม่ได้สักทีนะคะเพราะว่าอสุจิไม่แข็งแรงนะคะด้วยสมุนไพรที่อยู่ในกาแฟดูราตัวนี้นะคะตัวที่เป็นพระเอกก็คือตัวกระชายดำนะคะพี่น้องคะไม่ว่าเป็นกระชายดำเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่าใบแปะกล้วยนะคะพี่น้องคะ หรือว่าสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่นะคะก็ล้วนแล้วอยู่ในอัตราส่วนผสมที่พอเหมาะพอดีทำให้สุขภาพของท่านที่มีปัญหานะคะก็กลับมาชีวิตชีวามีชีวิตชีวาแข็งตัวได้นะคะสามารถที่จะทำให้คู่นอนของท่านมีความสุขถึงวิมานชั้นเจ็ดพร้อมกับท่านได้เลยนะคะตัวนี้นะคะบิ๊กบอสของเรานะคะก็ได้ ดูแลเรื่องสมุนไพรดูแลเรื่องการผลิตนะคะ ก็สามารถที่จะไว้วางใจได้เพราะว่าท่านจบแพทย์ด้านสมุนไพรมาอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็นะคะพวกเรานะคะก็เอามาทำเป็นสินค้าแล้วก็เอามาแนะนำกันนะคะสมัยก่อนนะคะกระชายดำก็ใช้กันมาเรื่องการกระตุ้นให้มีอารมณ์ทางเพศนะคะให้มีอารมณ์ทางกามอารมณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วสมัยโบราณเขาก็จะเอาตัวกระชายดำมาบดนะคะเป็นผงแล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลอนนะคะผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องกามอารมณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่สมัยนี้นะคะด้วยวิวัฒนาการนะคะของโลกปัจจุบันเรามาอยู่ในอารูปของกาแฟนะคะกาแฟตัวนี้ก็กินง่ายนะคะพร้อมดื่มพร้อมชงนะคะถ้าเกิดว่าท่านชายที่มีปัญหาฝ่ายเดียวนะคะท่านจะเผด็จศึกนะคะ มีเมียเด็กนะคะเมียเด็กก็ยังยังไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากมีเมียเด็กนะคะอยากจะเผด็จศึกในวันนี้นะคะก็กินก่อนที่ท่านจะเผด็จศึกสักสิบห้านาทีนะคะด้วยคุณภาพของสมุนไพรนะคะที่อยู่ในหนึ่งซองนี้นะคะสามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยเผด็จศึกมีเมียเด็กได้เลยนะคะเออตัวนี้ลองดูนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งกล่องมีสี่ซองแล้วจะเห็นผลภายในหนึ่งกล่องแน่นอนเลยนะคะเออแต่ถ้าเกิดว่าคู่นอนของท่านทั้งคู่มีปัญหาก็กินได้ทั้งคู่นะคะทุกวันนี้นะคะกุ๊กไก่ก็ไม่ได้หวังผลถึงสุขภาพตรงนั้นแต่อยากจะมีนะคะสมุนไพรให้ครบดูแลเลือดลมของตัวเองแล้วกุ๊กไก่ก็กิน ผสมกับกาแฟ เค ซี เอ็ม ตัวนี้หนึ่งซองกับกาแฟเอนดูราปลายช้อนกาแฟนะคะหนึ่งซองกุ๊กไก่กินได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะพี่น้องค่ะก็ดูแลสุขภาพของเราไปเรื่อยๆนะคะดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะกาแฟสองตัวนี้กินผสมกันนะคะคู่กันจะทำให้ท่านนะคะสวยจากภายนอกจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิมกินแล้วไม่แก่ชะลอแก่ได้นะใครที่ไม่อยากแก่นะคะขอแนะนำกาแฟตัวนี้คู่กันเลยนะคะคู่กันแล้วท่านก็จะสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิมนะคะอย่าลืมนะคะขอฝากนะคะกาแฟเอนโดราตัวนี้นะคะใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพทักอากุไก่มาทักกับทีมอากุไก่มาได้เลยนะคะหากท่านไปเจออากุไก่ใน TikTok หรือว่าเจอใน YouTube นะคะนะคะขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube อากุไก่ด้วยนะคะหรือว่ากดติดตามในช่องอา TikTok ให้ด้วยนะคะอากุไก่ก็จะเอานะคะคลิปที่ไลฟ์ทุกวันนะคะตัดนะคะตัดเป็นช่วงๆตัดเป็นสินค้าแต่ละตัวเอาไปปล่อยใน TikTok และใน YouTube ด้วยนะคะเราอาจจะไปเจอกันที่นั่นเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันมาได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับอากุไก่สมพิศ จันทร์ขุนคลังกระจายสินค้า เค ซี เอ็ม อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีท่านจะได้ของแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะได้รับของแท้แล้วมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะไปปรึกษากับสคบได้เลยเออสินค้าห้าตัวนะคะ